สวัสดีจ้า สาวเชอมาแล้วจ้า มื้อนี้สิพาไปซื้อผลไม้เนาะค่ะ ไปอุดหนุนตาเนาะค่ะ ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดี เงียบ เงียบคักเนาะ ขอนแก่นบ้านหนูนี่เงียบเงียบไปซอย ไปอุดหนุนเลากันค่ะ ป่ะป่ะไปกัน เอายำกระท้อนค่ะตา
ได้ค่ะ
เป็นจั่งใดน้อตาขายดีบ่ช่วงนี้
ก็เนี่ยยากอยู่ล่ะค่ะ
ยากอยู่บ่ ขายอยู่โซนใดตอนนี้
ยอดยอดขายนี่ลดลงครึ่งต่อครึ่งละค่ะเกินครึ่งพุ่นละค่ะ
แต่ก็สู้ไปเนาะ
จ้า
ขาย
ขายขายอยู่อ่าหน้าโลตัสละจ้านี่แหละจ้า
หน้าโลตัสใหญ่เนาะ
เออ
ยำกระท้อน
จะว่าไม่ดีก็ไม่ใช่หรอกครับ ก็พอไปเรื่อยๆนะครับ
อืม พอได้ค่าปลาทูบ่
ครับพอได้ค่าปลาทูพอได้ค่าแนค่าแนวอยากแนวกินไปมือหนึ่งมือหนึ่งแหละครับ
อืม เนาะ สู้ไปเนาะตาเนาะ
ครับสู้ไป แต่ว่าคันบ่หาก็สิจักสิไปเฮ็ดอิหยังดอกครับ
อืม อยู่ซื่อซื่อก็บ่ได้กิน
ครับ ถ้าเราสิอยู่ซื่อๆก็มันก็ เมื่อเรามีตัวเลือกเราก็ต้องเลือกว่าได้ได้น้อยดีก็ได้หลายอะครับ
จ้า
ถึงว่าได้บ่หลายก็ดีก็บ่ได้จักบาทเลยอะครับ
<chuckles>
ครับ ครับ ก็มันก็คิดว่าหากินลำบากไหมครับ มันลำบากอยู่ครับลำบากยิ่งกว่าเดิมตั้งหลายเท่าละครับ
อืม อืม
ครับ ถ้าไม่เราไม่หาไม่รู้เราจะไปหาแบบไหน
แม่ตาขายอยู่ไสนะเกาะ
ขายอยู่หน้าโลตัส
จ้าแล้วก็
ถนนในมิตรภาพหน้าโลตัส
โลตัสขอนแก่นเนาะ
ครับ
จำเบอร์เจ้าของได้บ่
จำได้ครับ
เบอร์
เบอร์ศูนย์ศูนย์เก้าแปดหกแปดห้าเก้าเจ็ดศูนย์สองครับ
จ้า คันเห็นก็อุดหนุนได้เนาะจ้า
เดี๋ยวจะมาเทลงจันทร์แล้วเดี๋ยวก็จะไล่ออกไป
อืม
อัน
ยั่วๆจ้า อืม ตำบักต้อง บักกอก บักกอก จ้า หนูก็พูดเสมอเนาะ สาวเชอก็เว้าเสมอเนาะว่า อันใดพอช่วยได้ก็ช่วยกันไปเนาะค่ะเนาะ ตาเลาก็ขายอยู่ อ่า เอ่อ โลตัสขอนแก่นเนาะค่ะ แล้วเลาก็วนอยู่ประตูน้ำเนาะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เงียบเนาะค่ะ ไปไสก็เงียบเบิดเนาะค่ะ ก็สามารถเหมาของเลาไปเฮ็ดโรงทาน เหมาไปแจกผู้คน แจกอิหยังได้เด้อค่ะ ช่วยกันเนาะค่ะ คนไทยบ่ช่วยคนไทยแล้วผู้ใดสิช่วยคนไทยเนาะค่ะ อย่าลืมกดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง อ่า เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเชอนำเด้อจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ